ตลาดคริปโตเนี่ยระส่ำหนักนะครับ ล่าสุดธนาคารดังอย่างเช่น Standard Chartered ออกมาบอกด้วยว่า Bitcoin เหรียญอันดับหนึ่งจะร่วงดิ่งอย่างรุนแรงนะครับในปีหน้า โดยจะไปแตะถึง ห้าพัน เหรียญดอลลาร์ต่อหนึ่ง Bitcoin เลยทีเดียว คริปโตจะพังแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ทำไมธนาคารอย่างเช่น Goldman Sachs กลับตั้งเงินทุนช้อนซื้อพวกโปรเจกต์คริปโตอีกด้วย เกิดอะไรขึ้นไปต่อได้จริง หรือว่าเป็นแค่เรื่องโกหก เดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะ คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะตัวของ Bitcoin นะครับ เพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วว่าตลาดก็ค่อนข้างลงแรงนะ จากการเกิดของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็การแตกสลายของสถาบันคริปโตก่อนหน้านี้ที่มากมายไปหมดทำไมช่วงนี้นี่นะครับบรรดานักวิเคราะห์นะรวมถึงธนาคารดังๆเนี่ยออกมาฟันออกมาฉะตัว Bitcoin หรือตัวคริปโตเนี่ยแหลกลานเลยนะครับ บ้างก็บอกว่า Bitcoin จะร่วงไปแรงถึง ห้าพัน เหรียญในปีหน้าด้วยนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคา Bitcoin อยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญนั่นนะครับ ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ งั้นการลงไปถึง ห้าพัน เหรียญเนี่ยคือมูลค่าหายลงจากนี้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ทั้งๆที่ผ่านจุดสูงสุดมาเนี่ยก็ร่วงลงมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอีกทั้งนะครับสิ่งที่รับอานิสงส์จากการที่ Bitcoin หรือคริปโตต่างๆนานาร่วงหล่นในปีหน้านี้นะจะนำพาไปให้ทองคำนะครับรับอานิสงส์เลยก็เรียกว่าทำให้ทองคำราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปทะลุ สองพัน เหรียญหรือประมาณราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจากนี้นะครับซึ่งเหตุผลเนี่ยนะครับนั่นคือการเป็นขาขึ้นของดอกเบี้ยนั่นเองรวมถึงตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยสูญเสียความเชื่อมั่นนะครับนักลงทุนรู้สึกไร้ที่พึ่งเนื่องจากเกิดเหตุการณ์เชิงลบ เอฟ ที เอ็กซ์ ที่ผ่านมานั่นเองอีกทั้งรวมถึงนะครับมีสถาบันคริปโตหลายอันเนี่ยที่เสี่ยงล้มละลายเป็นระเนระนาดเลยนะครับพวกเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะไปไว้ใจใครจะไปฝากเงินไว้ที่ไหนพอขาดความมั่นใจแล้วนี่นะครับในฝั่งของธนาคารมันก็หรือของการเงินนะมันก็แบบเหมือนกับเชือกรัดคอไปเรียบร้อยแล้วครับและพอตลาดคริปโตนะครับราคาคริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยมันร่วงยับถูกไหมก็ทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอย่างเช่นหุ้นเหมืองคริปโตเนี่ยนะครับก็ร่วงดิ่งร่วงยับเนี่ยไม่แพ้กันเลยครับหากดูราคาหุ้นที่ร่วงไปเนี่ยก็ถือว่าติดลบอย่างหนักนะครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หกสิบสาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าร่วงดิ่งไม่แพ้คริปโตเลยฮะซึ่งในฝั่งของกูรูทองคำชื่อดังนะครับคุณปีเตอร์ชิปเนี่ยก็ออกมาสนับสนุนมุมมองของธนาคาร Standard Chartered ด้วยนะครับว่าเออร่วงได้แน่ๆนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีให้เห็นนะครับแต่ส่วนตัวนะเขาก็ยังมองว่า ห้าพัน เหรียญเนี่ยที่ตั้งเอาไว้ก็ยังคงห่างไกลจากจุดต่ำสุดที่เขามองอยู่ดีนะก็คือก่อนหน้านี้เขามองว่ามันจะเหลือศูนย์นะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าสำหรับนักลงทุนทองคำเนี่ยก็จะมอง Bitcoin ไม่ค่อยดีนะอย่างเช่นคุณมาร์คโบเมียสนะครับก็มองว่าจะต่ำลงไปถึง หนึ่งหมื่น ซึ่งก็เป็นตัวเลขยอดฮิตนะครับสำหรับกองแช่งนั่นเองครับหากมองดูภาพรวมเนี่ยนะครับก็น่าเห็นใจนะครับเพราะซึ่งราคา Bitcoin คริปโตเนี่ยก็ร่วงแรงจริงๆความมั่นใจของ ผู้บริโภคนะครับความมั่นใจของนักลงทุนทั่วไปรายย่อยเนี่ยก็ยับยุยี่ไปพร้อมกันแตกของพวกสถาบันคริปโตต่างๆด้วย แต่เรื่องราวพวกนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่ฉากหน้าเท่านั้นนะครับในฝั่งของเบื้องหลังคุณรู้ไหมครับว่าธนาคารยักษ์ใหญ่ชื่อดังอย่างเช่น เจ พี Morgan นะครับอย่างเช่นตัวของ Goldman Sachs เนี่ยก็แอบมีความสัมพันธ์ลับๆในกันนะครับกับตัวคริปโตเคอเรนซีด้วยครับล่าสุดเนี่ยนะครับธนาคารชื่อดังอย่างเช่น Goldman Sachs เนี่ยได้ออกมาบอกด้วยนะว่าเขาจะใช้เงินหลายร้อยล้านเหรียญเลยนะครับในการที่จะเข้าซื้อเข้า take over พวกโปรเจกต์ต่างๆ หลังจากที่ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยพังทลายไป กล่าวคือว่า เอฟ ที เอ็กซ์ กับ Alameda Research นี่ครับพอแตกไปเนี่ยก็มีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับหรือว่าเป็นการ funding ด้วยกันเนี่ยนะก็แตกหักแตกพังทลายไปพร้อมๆกันเพราะขาดเงินทุนทั้งที่โปรเจกต์เหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ดีแล้วก็มีเทคโนโลยีแล้วก็มีอนาคตก็เป็นไปได้ครับซึ่งจากการรายงานเนี่ยนะครับบ่งบอกว่า Goldman Sachs เนี่ยเขาสนใจเรื่องของทรัพย์สินคริปโตรวมถึงโปรเจกต์คริปโตจริงๆนะครับเพราะเห็นศักยภาพของมันนะและยังเห็นความต้องการเพิ่มขึ้นสำหรับผู้เล่นในอุตสาหกรรมด้วยครับ ซึ่งท่ามกลางสถาบันคริปโตเนี่ยทยอยล้มละลายแตกหักแตกพังกันไปอย่างเช่นตัว Celsius ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ทาง Goldman Sachs เนี่ยก็ได้เตรียมเข้าซื้อทรัพย์สินของ Celsius ด้วยนะ เพราะว่าคริปโตแบงก์พวกนี้เนี่ยก็ยังมีทรัพย์สินอยู่นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของตัว Digital Asset พวกคริปโตเคอเรนซีต่างๆนานาซึ่งนี่รวมไปถึงพวก สาม เอ ซี นะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ Alameda ต่างๆนาที่มี asset อยู่มากมายด้วยนะ แล้วมีข้อหลายคนก็มองว่า Goldman Sachs เนี่ยอาจจะได้รับพวก asset เหล่านี้ในราคา discount กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอ้โห อิ่มหมีพีมันเลยฮะ คือต้องบอกว่า เอฟ ที เอ็กซ์ นี่ครับกับ Alameda Research เนี่ยเป็น วี ซี นะ แล้วก็ลงทุนในโปรเจกต์คริปโตมากมายมหาศาลนะครับ เขาบอกว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของข้อตกลงใน สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย Three Arrows Capital นะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ Alameda เนี่ยลงทุนครอบคลุมถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ Goldman Sachs เนี่ยได้ทำการระดมทุนแล้วก็ซื้อพวกโปรเจกต์คริปโตไปแล้วกว่า หกร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ อย่างเช่นพวก Certik นะครับ Coinmetrics Black Diamond นะฮะ นอกจากนี้พวกเขาจะมีแผนในการสร้างตัวบล็อกเชนของตัวเองอีกด้วย ไม่ใช่แค่ทาง Goldman Sachs เห็นคุณค่าอย่างเจ้าเดียวนะครับ ยังมีสถาบันทางการเงินยักษ์ใหญ่ดั้งเดิมอีกหลายเจ้าทั้ง เจ พี Morgan นะ รวมถึงกองทุนอันดับหนึ่งของโลกตัว BlackRock ด้วยนะครับ เพราะซึ่งล่าสุดเนี่ย ซี อี โอ คุณฟริงค์นี่นะ ออกมาบอกว่าเขาเห็น potential นะครับในตัว cryptocurrency และก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้เสียเงินจากการลงทุนใน เอฟ ที เอ็กซ์ กว่า ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์อีกด้วย ก็เรียกว่าโดนรับน้องเบาๆนะครับ เรียกว่าเข้าไปใน เอฟ ที เอ็กซ์ ปุ๊บเนี่ยนะฮะก็แตกซะเลยครับแหมน่าจะเข้าใจรายย่อยที่โดน rug pull แล้วใช่ไหมครับ แต่คำพูดของ ซี อี โอ คุณ Larry Fink เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขาเห็นการเติบโตของความ demand นะเห็นพลังเห็นศักยภาพของตัวของบล็อกเชนโปรเจกต์คริปโตต่างๆนะครับถึงแม้ว่าจะโดนไป ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ก็ตามครับ ดังนั้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหากมองในภาพรวมคุณก็เห็นภาพว่าโอเค ตลาดคริปโตแตกจริงนะคน panic คนเทขายนะครับความเชื่อมั่นเละเทะละลายไปกับเรื่องของสายลมไปเลยถูกปะแต่ว่าก็มีคนที่เห็นมูลค่านะครับเห็นความเป็นพื้นฐานของมันพอราคาถูกเนี่ยก็เข้าไปช้อนซื้อเข้าไปเก็บกวาดราคา discount กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อหมดตลาด ซึ่งหากมองในอดีตนี่นะครับตอนเกิดวิกฤตเรื่องของการเงินแบบดั้งเดิมเช่นปี สองพันแปด นี่นะฮะบรรดาสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ก็เจ๊งก็พังทลายไป แล้วก็มีคนเนี่ยเข้าไปช้อนเข้าไปซื้อเข้าไปเก็บกวาดเก็บเกี่ยว asset ตกหล่นนั่นเอง แล้วพอเมื่อผ่านวิกฤตเข้ามาแล้วนะครับบริษัทที่ยังคงยืนอยู่ได้แล้วก็มีการเก็บกวาด asset คนอื่นเข้ามาเนี่ยก็จะเติบโตแบบก้าวกระโดดอีกรอบหนึ่ง ซึ่งหากเรามองว่านี้เนี่ยคริปโตก็เป็นสถาบันการเงินอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นแบบไฮเทคเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับพอมันแตกพอมันขาดสภาพคล่องปุ๊บเนี่ยโดยรวมนะสถาบันการเงินแบบดั้งเดิมอย่างเช่นทางกองทุน BlackRock นะครับหรือแบงก์ดั้งเดิมเนี่ยก็เข้ามาช้อนซื้อนะครับในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าแบงก์เหล่านี้เนี่ยก็ใช้โปรเจกต์คริปโตเคอเรนซีหรือทางเป็นของบล็อกเชนเนี่ยนะครับเข้ามาปลักกับอุตสาหกรรมการเงินดั้งเดิมของพวกเขา ก็เรียกว่าเป็นเสือเฒ่าติดปีกในโลกอนาคตอันนี้ก็ไม่พูดไม่ผิดนักนะครับรวมถึงตอนหลังๆเนี่ยพวก regulator ต่างๆนะผู้บังคับบัญชากฎเนี่ยนะฮะก็ดูเปิดกว้างคริปโตมากขึ้นมีการควบคุมดูแลมากขึ้น และกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะเอื้อให้กับทางแบงก์ดั้งเดิมอีกด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาจะเอื้อต่อนายทุนอะไรหรอกนะฮะแต่ว่า regulator การเงินเนี่ยกับทางแบงก์เนี่ยเขาทำงานด้วยกันมาอย่างช้านานแล้ว หากมองจริงๆเนี่ยเขามีภาษีที่ดีกว่าพวกสถาบันคริปโตที่เพิ่งเปิดมา อาจจะไม่ได้เข้าใจเข้าถึง regulator ด้วยซ้ำครับอย่างเช่นในบางประเทศรวมถึงไทยเราเนี่ยนะครับก็จะให้แบงก์เนี่ยแบงก์พาณิชย์เนี่ยเป็นคนเก็บทรัพย์สินคริปโตด้วยนะก็คือ exchange เนี่ยไม่มีหน้าที่ในการเก็บทรัพย์สินนะครับต้องเก็บในที่ที่ปลอดภัยที่ที่เขาแบบควบคุมได้เหมือนเกิดเหตุการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับที่แบบว่าเราไปฝากทรัพย์สินในต่างประเทศถูกไหมถึงได้รับการรับรองต่างๆนานานะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไปตักตวงเอาจากต่างประเทศไม่ได้นะครับถ้าวันนี้เนี่ยแบงก์พาณิชย์ไทยที่แบบว่าควบคุมกับกลตกันอย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะฮะเป็นคนเก็บทรัพย์สินเนี่ยทาง regulator ถึงทางประชาชนก็ค่อนข้างมั่นใจครับและในคริปโตเคอเรนซีในมุมของผมผมเห็นว่ามันอาจจะไม่ใช่มา disrupt แบงก์ดั้งเดิมแบบหายไป แต่เป็นการทำงานร่วมกันเป็นการติดปีกให้กับแบงก์ซะมากกว่าด้วยซ้ำและเพื่อนๆเกี่ยวยังไงกันบ้างล่ะก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอลาหนึ่งวิธีกดติดตามช่องนี้ให้ถึง หนึ่ง ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับด้านคริปโตเคอเรนซี macroeconomic รวมถึง Research Premium Content ต่างๆเนี่ยก็มากดสมัครสมาชิกห้องในวงในข้างล่างได้เลยเป็นแค่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ จะมีทั้ง Premium Content รวมถึงอัปเดต portfolio กันทุกอาทิตย์ด้วย นักลงทุนเนี่ยตัวจริงห้ามพลาดเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะ มาสรุปคลิปเกมนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้าง ในคลิปนี้พูดถึงนะครับการที่ Bitcoin มีคนทำนายว่าราคาจะร่วงไปถึง ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เรียกว่าท่ามกลางตลาดแตกของ เอฟ ที เอ็กซ์ ความมั่นใจของผู้คนเนี่ยสูญเสียหายไปนะรวมถึงนะครับอัตราดอกเบี้ยที่กำลังเป็นขาขึ้นอีกด้วยนี่คือกดดันทำให้คริปโตรวมถึง Bitcoin นะร่วงแรงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาณปัจจุบันตรงนี้ครับ ซึ่งบรรดากองแช่งก็เห็นด้วยกันหมดนะครับ คุณปีเตอร์ชิปเอยคุณมาร์คโบเมียสเอยก็มองว่าบางครั้งหมื่นหนึ่งบางคนก็มอง ห้าพัน บางคนมองเป็นศูนย์เลยครับ แต่ในขณะที่เกิดความโกลาหลความ panic เนี่ยนะฮะบรรดาแบงก์ดังอย่างเช่นทาง Goldman Sachs นะครับ เจ พี Morgan เนี่ยโดยเฉพาะ Goldman Sachs เนี่ยทำการตั้งกองทุนช้อนซื้อคริปโตโปรเจกต์จาก เอฟ ที เอ็กซ์ เลยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีโปรเจกต์คริปโตที่พังทลายไปเยอะแยะเช่น Celsius Babel นะฮะ Goldman Sachs เนี่ยก็เข้าไปช้อนซื้อทรัพย์สินของพวกเขาด้วยอารมณ์เหมือนแบงก์ล้มครับแล้วเข้าไปซื้อทรัพย์สินถูกไหมฮะ discount ก็จุกระจายและคราวนี้ก็เป็นข่าวของ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ Alameda Research ที่ก็เป็น วี ซี ลงทุนไปเยอะมากครับนักวิเคราะห์มองว่าพวกเขาเนี่ยจะช้อนซื้อได้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำจากการรายงานเนี่ยบอกว่าพวกเขามั่นใจนะครับเห็นศักยภาพของการเติบโตของมันแล้ว Goldman Sachs เองก็มีแผนจะทำตัวบล็อกเชนของตัวเองอีกด้วย ซึ่งก็สอดคล้องกับทาง ซี อี โอ ของ BlackRock นะครับคุณ Larry Fink เนี่ยที่บอกมาว่าเฮ้ยจริงๆเขาลงทุนใน เอฟ ที เอ็กซ์ นะ ยี่สิบสี่ ล้านแล้วลงทุนปุ๊บโดนรับน้องเลยนะครับ พังแตกหักไปเลย แต่ก็ยังคงเห็นคุณค่าความสำคัญกับตัวบล็อกเชนอยู่ดีๆ เห็นพลังเห็นการเติบโตของผู้ใช้ของพวกมันครับ แล้วหน้าตาแบบนี้คล้ายๆกับการล่มสลายของแบงก์เก่าๆนานาที่ปี สองพันแปด นะฮะ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนมือเปลี่ยน asset ต่างๆนานา สุดท้ายเนี่ยคนที่ยืนอยู่ได้หรือคนที่ช้อนซื้อเนี่ยก็กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้าครับดังนั้นอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ว่าแบงก์ดั้งเดิมแบงก์เก่าๆเนี่ยมองเห็นนะครับศักยภาพของบล็อกเชนของคริปโตเห็นการเติบโตของลูกค้าเห็นการเติบโตของเทคโนโลยี อาจจะใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมือน S curve ใหม่ของพวกเขาก็ได้ อีกทั้ง regulator เนี่ยก็ค่อนข้างเอื้อประโยชน์ต่อทางแบงก์พาณิชย์เก่าในการเก็บตัว custodian อย่างเช่นเคยเกิดเคสในเมืองไทยก็ตามนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.